This อยู่ๆก็ชอบเข้ามาจ้องมองไกลๆเป็นไรมากไหมต้องเข้ามาใกล้อย่างนั้น ก็ชอบทำตาโลกชอบเล่นตาลอดเป็นไรไหมทำไมต้องหยอกทุกวัน
ชอบพูดอะไรที่ทำให้ฉันคิดมาก ชอบทำอะไรที่ดูเหมือนมีความหมาย ชอบให้ความสำคัญเหมือนว่าชอบกัน เธอรู้ไหมมันทำให้ฉันคิดไกล
I love you อย่าพูดไป จะไม่ได้หมายความแบบนั้นจะจ้องตาจะใกล้กัน
แค่คิดอะไรขึ้นมาจะว่าไง
เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไงเกินไปไกลกว่าเพื่อนกัน
พูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง
พูดอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดทุกคำ
อย่าทำแบบนี้เดี๋ยวจะคิดไปไกล I wanna be with you แล้วจะรู้บ้างไหมพูดไปเรื่อยเดี๋ยวทำให้คิดว่ามีใจแล้วจะทำยังไงถ้าฉันเกิดรักไป
ว่าเวลาเดินต่อหากเจอว่าฉันมีอะไรจะบอกอยากมีเธอไปภายในอ้อมกอดแต่ก็คงไม่พูดหรอกเพราะฉันไม่ก้าวนอกกรอบ
เธอพูดอะไรไม่เคยจะคิดฉันนั้นคิดอะไรไม่พูดจะเข้ามาใกล้จนต้องใส่เช็คขนาดนั้นก็ลองดู The two of us would be perfect มีเพียงแค่เธอ only you I love you อย่าพูดไป จะไม่ได้หมายความแบบนั้นเธอจ้องตาจะใกล้กัน
เกิดคิดอะไรขึ้นมาจะว่าไง
เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไงเกินไปไกลกว่าเพื่อนกัน
พูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง
เล่นอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดมากไงพูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดมากไงเล่นอะไรไม่คิดก็ฉันคิดแล้วไง เล่นอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดมากไง พูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดมากไงเล่นอะไรไม่คิดก็ฉันคิดแล้วไง
เธอจะรับผิดชอบยังไงก็ใจมันคิดไปแล้วรู้ไหม
เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไงเกินไปไกลกว่าเพื่อนกันพูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง
พูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำ
พูดอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดทุกคำ
5 สาว VIIS ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เมื่อกี้ชอบมาก
อันเนี้ย
อันนี้เป็นเกินไปไกลก็เพื่อนกัน
เออสีเสื้อแม่เขาก็ได้นะ
เออ
วงนัดมาเลย
เฮ้ยชุด เฮ้ย
ขอบคุณน้องมากที่น้องต้อนรับ
สมาชิกลับ
เข้าไปเป็นผู้ปกครอง เฮ้ยทำไมเธอฉันดูแย่ทำไมฉันดูเป็นโลกคู่ขนานกับน้องเขาอีกแล้วอ่ะ
เออ ไม่เธอเป็นสมาชิกท่านที่6 สิ
อ๋อ
challenge เมื่อกี้สามารถไป challenge ได้
ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ใช่
อืม
สามารถโพสต์ได้ทั้ง TikTok Instagram หรือโพสต์ที่ไหนก็ได้นะคะ แค่ใส่ #เล่นไม่คิด_VIISChallenge ค่ะ
แต่กลับมาครั้งนี้พี่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของวง
อืม
VIIS มากเลยความตั้งใจของเรากับเพลงนี้คือยังไงบ้าง
คือเหมือนเพลงนี้มันค่อนข้างต่างจากสองเพลงแรกมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นเพลงที่เราโตขึ้น
จริง
อืม
เหมือนรู้สึกหวั่นไหวกับความรักมากขึ้นเหมือนไม่เหมือนที่ผ่านมาที่เราจะแบบ I don't care แบบไม่รู้สึกอะไรอะไรอย่างงี้
เนาะแต่ก่อนจะแบบมั่นๆแบบไม่แคร์หรอกแต่
ใช่
ว้ายพอมาเจอเธอคนนี้
ใจมันแบบหวั่นไหว
ยอมไม่ได้
แต่ว่าแบบแม้ว่าจะแบบเป็นเพลงแบบช้าๆหน่อยแต่ว่าหูท่าเต้นแข็งแรง
โอ้โห แข็งแรงนะ เออเออ
นะเพราะฉะนั้นให้ฝากใครให้คุณผู้ชมติดตาม
อืม
เพลงอะไรนะเล่นไม่คิดเลยจ้ะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอฝากเพลงเล่นไม่คิด Thoughtless ของพวกเรา
Thoughtless.
VIIS ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้สามารถดูได้แล้วทาง YouTube gnes_official ค่ะ หรือว่าติดตามพวกเราทุกคนได้เลยนะคะ ทาง VIIS Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
นี่
MV น่ารักมากๆค่ะ
เย่ น่ารักจริงใช่พี่เอ็มวีก็น่ารักเนอะ เราห้าสาวก็น่ารักเนอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอฝากเพลงเล่นไม่คิด ตา
<laughs> ชอบใช่ไหมเมื่อกี้
ชอบ
เออ
Thoughtless ด้วยของน้องๆห้าสาววง
เออ
VIIS ค่ะ
ขอบคุณครับ